เขาร้องกรี๊ดกับกินหน้าดูเลยนี่ไงเขาจะจับนี่เออ
เอ้า เล่นเหรอ อ๋อ อุ้ยแสดงว่าชอบปีนเสา
ใหญ่เลยชอบ รูดเสา
น้องพอชอบปีนเสาอะครับ
อย่างนี้ใหญ่เลย
แบตหมดนะอันนี้เนี่ย
ก็ร้องแข่งเลยเขาชอบรูดเสา
แบตหมด
สงสัย
เหมือนอย่างนี้เหมือนอย่างนี้เหมือนอย่างนี้ครับเหมือนอย่างนี้
ไม่เขาจับเสาเขารูดแล้วเขากรี๊ดให้เสียงยาวๆไงเขาแข่งกันใหญ่เลยเมื่อคืนอ่ะเขาแข่งกันก็ว่า สู้ไม่ได้นะต้องพอเก่งกว่า
คุยกับป้าตู้อะครับดูป้าตู้คุยอะไร
ใครล่ะ ครับผมครับโอ้ โอ้ฟองเห็นไหมเป็นไรเป็นแล้วไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าหนูโอ้โอ้ก็ยังอุ้มเหรอ
ไม่ได้ว่าครับป้าตู้ไม่ได้ว่าป้าตู้เล่นด้วย
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าครับครับผมดูสิเขาเขาจะ
จะยืนจะยืน
เออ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 โอ้ตายลูกเออ้เออเออ
โว นี่น้องพอแล้วเนี่ย
ครับผม
ฐานมันหมดแล้ว
โอ้ทานหมด
เออฐานหมดมันเลยไม่วิ่งเลย
ครับโอ้รู้รู้รู้ไปหาไปเอไปหาไปเอไป
อ่ะ มา
เขาจะยืนที่นี่
เขาจะยืนนะสิ
จะยืนแล้วเหรอครับผมรู้ครับอืมเขารู้นะแต่เนี้ยเขาเริ่มรู้จากคนแล้วคนแปลกหน้าเขาไม่ให้อุ้มแล้วครับ
เอ ป้าตู้ครับป้าตู้
จับมือเลยจับมือ จับมือก่อน ครับผมครับ จะร้องอีก
จะยืนเลยเนี่ย
ไม่คานหรอ
อ่ะมา มายืนเลยยืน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 อ่ะ
โอ้ยืนยืนยืนอ่ะให้ไปเอเอายืนเลยให้ไปเอให้ไปเอไป
มาเลย เอายัง
ครับผม โอ้
มา
ยอุ้ยอุ้ยเอวประตูก็จะไม่ไหวเขาจะไม่
มาหันมานี่ก็ได้พี่ตุ๊เดี๋ยวไม่ไหว
ไม่ไหวหรอก
มา อ่ะอ่ะมา
แดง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 
ตั้งไข่ต้มจะต้มไข่กินแล้ว ไหวไหมไหวไหม
นี่เขาเกาะสินี่เกาะดูสิเกาะเอาเกาะได้นะ
ครับไหวไหมครับ เกาะไหมดูเกาะไหม
ไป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  ไปไปครับ
เออ
เดี๋ยวนี้คนแปลกหน้าเขาไม่อยากเขาไม่ให้อุ้ม
เออเริ่มมีเล่นตัวเล็กน้อยใช่ไหม
เฮ้ยไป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  ไปไป ไม่ต้องจับเสาด้วยมั้งจับเขาร้องนะดูเลยกรี๊ดเนี่ย เดี๋ยวเขาเป่าเสร็จแล้วมั้ง ตำเน่งดิดิไปดิ
อันอย่าลืม Pocket Wi-Fi อ่ะเห็นชาร์จแบตไว้เดี๋ยวพี่เอค่อยเติมเงินให้
ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่า
แต่กี้มันหลุดไปครับ อยู่ๆก็หลุดเลย หลุดหลุด อุ้ยมา อ่ะเอาไป เอาไป
ไปดีกว่า แต่งไม่แต่งตัวเหรอ ครับไม่แต่งตัวเหรอ เฮ้ยฮะ
รอพี่คุณครับพี่คุณไปอาบน้ำอยู่อ่ะมาหนึ่งสองสาม
อุ้ยอู้อืออืออือ
โอเค อ่ะยืนเลยยืนเลยยืน
ยืนก่อนยืน
อ่ะยืนนะยืนดีๆนะครับ ยืนดีๆนะอย่าเดินสิ
ก็จะเอาอะไรกันเนี่ย
จะเอาลูกบอลมั้งเนี่ย หนึ่งปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วเอายัง
ยืนยืนยืน ยืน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  อะไร
ปล่อยแล้วนะครับปล่อยแล้ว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 
อะไร ไปละ ละ
ปล่อยแล้วอุ้ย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  ไปแล้ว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 อ้ายืนเด็กยืนเด็กยืนเด็ก
ไปแล้ว ไปแล้ว เออเขากลัวไปไงไปเลยค่ะไปเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดีกว่า
ไปแล้วนะครับมา
ไป ดีกว่า
ยืนเลยยืนยืนยืน ยืนยืนยืนประตูจะไปแล้ว
ไปแล้วเห็นไหม
เอายัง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 
ไป ดีกว่าไป
เอายังเอายัง
ไปแล้ว
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะ
โอ้ย
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะยืนได้ไหม ยืนได้ไหมยืนได้
ลูกชายรู้แล้วไงว่าจะไป
เออใช่ไหม
ลูกชายรู้แล้วไง
รู้แล้ว รู้แล้วเห็น daddy มาแล้วด้วยอ่ะไปเดินกลับไปเดินกลับไปอ่ะเดินไปเดินไป เดินไปเดินไป อ่ะเดินไปเดินไป อ่ะเดินไป
นี่กระเป๋าน้องพ่อ
มาแล้วพี่คุณเสร็จแล้วพี่
หมดไหม
เก่งจังเล
คุณมาแล้ว
ยไปแล้วไปแล้ว
กินหมดแล้วครับ พี่คุณมาแล้วครับพี่คุณแต่งตัวสวยแล้วเห็นปะพี่คุณพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวต่อไปถึงคิวน้องพอแล้ว
เดี๋ยวไปอาบน้ำให้หนูลูก
อาบน้ำเหรอ
ถึงคิวน้องพอไปแต่งตัวแล้วครับ จะได้ไปเที่ยวแล้ว
อ๋อ มา
อุ้ยตาย ควรเก็บกระเป๋าน้องพ่อหนึ่งขวดนุ่มไว้อยู่นั่นเห็นบ่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระเป๋าน้องพ่อลมลงก่อนตัวเจ้าเสือแป๊บนั่นน่ะสีน้ำเงินนั่น
นับเลยพูดว้าย
ดูกระเป๋าน้องพลอยใบใหญ่สุดเลย ใช่ไหมกระเป๋าน้องพลอยใบใหญ่สุดเลย Daddy หมดแรงค่ะเดี๋ยวรอ Daddy ไลฟ์จากเวียดนามแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งเอาของออกก่อนเอาของออก
มานั่งเล่นของเล่นเลยกันเล่นของเล่นเลยกัน
เออเดี๋ยวมา
อันนี้ครับ อันนี้ครับ
ไปก่อนอันนี้ยังจะเอาของให้น้องพอแป๊บนึง
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาจะลุกจะลุกจะลุกอ่ะมายังเอายังหนึ่ง เอายังหนึ่งสองสามโอ้ยเก่งที่สุดเลย เก่งที่สุดเลย
เขาเก่งเขาเก่งเก่งแล้วเก่งเก่ง
ดู ดูดูดูนี่ยืนเองนะเนี่ยผมยืนเองนะครับ
ครับโอ้โอ้เขาอยากจะให้ไหนประตู
อ๋อ เอาประตูมาฝั่งนี้ประตูมาฝั่งนี้
โอ้
เห็นตรงประตูเดี๋ยวเขาคิดว่าประตูจะออกจากบ้านเปล่า
ครับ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 โอ้โอ้โอ้เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ประตูอยู่นี่แล้ว
นี่นี่ โอ้ โอ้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 ครับผมครับนะ ครับผ บ โอ้รู้รู้จะไปจะไปโอ้จะไปจะได้ไปแล้ว
โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวได้ไปละเดี๋ยวได้ไปละเดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวได้ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปเที่ยวโอ้
ได้ไปเที่ยวครับ
โอ้โอ้ได้ไปได้ไปนะครับไปนะโอ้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 
เดี๋ยวได้ไปเที่ยวครับ daddy พาไปเดี๋ยว daddy กับแม่จ๋าพาไปนะ
ถอดเสื้อเลยครับถอดเสื้อ
ถอดเสื้อถุงเย็นถอด
ถอดเสื้อดีกว่า
เลย
เสื้อเดี๋ยว
ถอดเสื้อดีกว่า
โอ้ขนาดจะถอดเสื้อดีกว่า
ถอดเสื้อดีกว่า
นั่ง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 ถอดเสื้อดีกว่า
ถอดเสื้อไงดี
อย่ามาหามามาเลยมา
ถอดเสื้อไงดี
โอ้มามา
เอ่ออ่ะนั่งลงก่อนครับถอดเสื้อถอดเสื้อมาถอดเสื้อละ
อ่ะครับผมไม่เป็นไรได้ไปได้ไปแน่ได้ไปโอ้
โอ้โอ้
โอ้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 นี่เขาจะไปยังไงเห็นไหมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปนะเดี๋ยวเขาจะให้
โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ย แต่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 ถอดไม่ได้
โอ้ โอ้
เสื้อตัวนี้มันถอดง่ายอยู่แหละมันถอดจากต้องถอดจากก้น
โอ้ครับลูกโอ้เอากล่องมาแน่นเลยโอ้
โอ้ โอ้ก็
กดเดี๋ยวโอ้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 
โอ้ โอ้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 ไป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 
ตาย ไปแล้ว โอ้หนูไม่ไหว
พอไม่แบ่งเล่นบอลกันแล้วใช่ไหม
โอ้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 
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ครับได้ไปได้ไปโอ้โอ้ได้ไป
เห็นทุกคนป่ะ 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 ไปก่อนนะคะทุกคนแล้วรอไลฟ์รอไลฟ์พี่อ่านละกัน daddy อ่าน
โอ้โห
bye bye
เดี๋ยวให้ดูน้องพอแต่งตัวหน่อย
เดี๋ยวรอรอออกมาใหม่
อันนี้ของคุณแม่
ของคุณแม่อันนี้ยังเอาใหม่เลยเห็นไหม แม่ก็จำผิด
ของคุณแม่ที่ไหนอะของน้องพอนี่แหละ